นี่ครับบีมครับใส่ชุดไทยครับวันนี้ครับเป็นไงครับสัมภาษณ์หน่อยครับ <laughs> สนุกไหมวันนี้เพื่อนๆแต่งตัวมากันเพียบเลยเอาไปครับไปเข้าแถวครับ ไปครับ เด็กๆใส่ชุดไทยกันเต็มเลยโอ้โหวงดุริยางค์ตอนนี้เล่นเพลงกันมันมากเลยครับ เพื่อนบีมของขวัญน่ารักเลยดูครับ ใส่ชุดไทยชุดไทย
นี่กลับจากโรงเรียนแล้วครับ แล้วคุณเอาผ้าอะไรไปโพกหัวเนี่ย
ผ้ารัดเอว
ฮะ
นี่ฝีมือกระทงน้องบีมทำเองที่โรงเรียน
อ่า
แม่เตรียมแค่วัสดุไปให้เขานะแล้วเขาก็เนี่ยทำออกมาเองก็ใช้ได้นะ
ได้
ครั้งแรกในการทำกระทงเราจะลอยกันที่บ่อน้ำที่บ้านนะ
ใช่บ่อน้ำพุบ้านเราน้ำพุบ้านเราโอเคตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงริมน้ำแม่กลองแล้วนะครับสมมุติว่านี่คือริมน้ำแม่กลองนะครับ
ใช่ ใช่
แล้วก็ จุดธูปจุดเทียนก่อนนะ อธิษฐานครับอธิษฐานขอขมาพระแม่คงคา
หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิต
สาธุสาธุสาธุอ้าวลอย ดูดิกระทงลอยไหม
อ่า
เอ้ยได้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  ได้อะได้อะ
ไปแล้วครับไปแล้วกระทงของเราลอยไปแล้ว
วนครับกระทงของเราจะลอยไปวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆ
ไปแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเที่ยวกัน
อ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศริมน้ำบ้านโป่งกันครับ คุณจะไปลบกับเขาเหรอเพลงมาแล้วบัวลอยอ่ะ นี่เราถึงแล้วครับริมน้ำบ้านโป่ง มีเวทีด้วย
เรามาเดินเที่ยวหาของกินกัน
ไปดูบรรยากาศ โอ้ของกินเพียบเลยครับ ของเล่นก็มี เวทีอลังการมาก นี่ครับ เขาก็ลงไปลอยกันตรงนี้นะครับนี่
โอ้ปีนี้น้ำเยอะนะ
ทางลง ลอยง่ายเลยน้ำขึ้นเยอะ นี่กระทงที่เขาทำประกวดกัน
อันนี้
โรงเรียนเทศบาล1
เค้ก อันนู้นอ่ะมีชอบ
โอ้ยอันนี้สวยอะ
อันนี้ก็สวย
มีรูปวาดด้วย
อันนี้
อันนี้ลอยแล้วจมปะ
เหมือนแบบ
ฮะ นั่นดีเขาเคยเอาไปลอยจริงๆไหม
ไม่เคยหรอก
เขาลอยปะหรือเขาโชว์เฉย
เคย
โชว์ โอ้ นี่ทำกี่วันครับนี่ ยิ่งใหญ่มาก
ฝีมือ
บีมชอบอันไหน มากที่สุดในเนี้ย
ปีนี้เขามีแต่ประเภทสวยงามอย่างเดียวไม่มีที่หนึ่งที่สอง
อันนี้แบบเหมือนเครื่องจักสาน
ก็สวย
อันนี้ก็สวยครับสวยทุกกระทงเลยครับ ไปเดินกันต่อ บีมบอกหิวข้าวกินข้าวมันไก่ก่อนครับ สดใสข้าวมันไก่ครับเติมพลังก่อน <laughs> ลืมท่ายเลยตอนข้าวมา บีม
ติดจนบอกจะหมดแล้วพี่บอก
กินไปจะหมดจานแล้ว
น้ำจิ้มคล้ายๆของโรงเรียน
บีมบอกเจ้านี้อร่อย มาทีไรต้องกินทุกที นี่ปีนี้ครัวจิ๋วมาอยู่ตรงนี้ดีเหมือนกันนะโล่งๆดี
แต่กระต่ายก็เหมือนหนูแกบบี้อยู่นะแค่หูยาว
ข้างๆมีเลี้ยงกระต่าย
ดีดดีดดีด
นี่ไง บีมดูตรงนี้ เอาอะไรครับเลือกเลย มาม่าเหรอ มาทีไรก็มาม่าต้มทุกที
เขากินไง คุณถือถาดของคุณไปครับอย่าไปเดินล้มอ่ะ
ฉายากระทะรั่ว
ขั้นตอนแรกเทน้ำใส่เตาเฮ้ยยัง
ไม่ใช่
จะพูดเล่นๆทำจริงเหรอจุดก่อนดิ
เออจริงเลยจริงเลยลืม
โอ้
เฮ้ยร้อน
อ้าวตั้งหม้อตั้งหม้อ
ต้องเทน้ำก่อนปะ
ใส่ไปก่อน ใส่ไปก่อนแล้วค่อยใส่น้ำ ระวังหกนะน้ำระวังหก เขาปิดอยู่เปล่าน้ำอ่ะ เฮ้ยร้อนเร็วดีเหมือนกันนะเนี่ย วางไว้ระวังนะ ใส่มาม่าเลย อย่าเอาเครื่องปรุงลงไปนะ ใส่เครื่องปรุงด้วย ใส่ผงใส่ผงตอกไข่ใส่เลยครับ
ทำไมมันเป็นแบบเหมือนเยลลี่อ่ะ
มันแตก <laughs> ใส่เนื้อสัตว์ดิบีม ดีเลย
ใส่
ปิดฝาปิดฝาปิดฝาได้สุกเร็วๆ
คนก่อน
โอ้ติดหม้อเลย
นี่ครับ เมนูมาม่าต้มของเราเสร็จแล้ว
อ้าวกินเป่าด้วยนะร้อนนะ หายร้อนแล้ว ได้ไหม <laughs> อร่อยเหรอ ไข่ เพิ่งกินมาม่าไป ซื้อขนมปลาอีกแล้ว เจ้านี้อร่อยเจ้านี้อร่อยเพียบเลยครับน่ากินมาก ร้อนๆเลย ต้องซื้อทุกครั้งที่มาครับ เนยกรอบเนยกรอบ ร้อนๆเลยสดใหม่ ไม่เคยเห็นนะเนี่ย เอามือกีตาร์ขึ้นไปเล่นดนตรีด่วน เอาอะไรครับ
ครีมชีส
ชาไทยครีมชีสหม้อเป็นโถเลยครับ โอ้โห น่ากินมากครับ โอ้โหไส้เยอะมากอะ
ร้อนๆเลยจ้า
ไก่ทอดเจ้าประจำมาทีไรต้องซื้อครับ ร้อนๆเลยครับร้อนๆ
ป้ากินไก่อร่อยไหม
ร้อนมาก
ดูควันดิ
ร้อนๆเลย
ควัน
กินมา
ไม่เอา
ไม่เอาสั่นหัวด้วยกล้องใส่ด้วย
กรอบ
คุณเหนื่อยเหรอ
ดูกระทงอันนี้ดิ
แม่ดูก่อนได้นะคะ
<laughs> สวยปะกระทงอลังการมาก แกมีไฟแช็กปะ โอ้ร้านนี้กระทงสวย ทำสวยครับร้านนี้ ของขายเยอะมากครับปีนี้ริมน้ำ
ใช่เยอะสองแถวเลยอะ
นะเยอะ ปลาหมึกเจ้านี้น่ากินมากครับผม เด็กอยากกินปลาหมึกอ่ะ สดๆเลยอะ กล้องจุ่มเต็มเลยกล้องจุ่ม โอ้ ร้านนี้จุ่มเพียบเลย ร้านนี้ของเล่นเพียบเลยครับรถ สเต็กไฟลุกสเต็กไฟลุก ซื้ออะไรครับ เมลอน มาทีไรต้องซื้อทุกทีครับก๋วยเตี๋ยวแห้ง ห่อละ20
โอ้ยนี่ครับเขาจุดพลุ
อุ้ย โอ้
ลอยกระทง
ความจริงมีหลายดอกนะ
นู่น
เยอะมาก
ดูสิ นี่แม่บีถ่ายจากบนห้องนอนชั้น2ว้าว
สวย
เราเพิ่งกลับมาถึงบ้านกันได้พักหนึ่งนะนี่เขาจุดพลุละ ว้าว เห็นชัดเลยนะบีมเนาะ
ใช่
โอ้ รัวๆเลยครับรัวๆเลยครับ
เมื่อกี้ตัวอะไรบินอะ
นกบินผ่าน
สวย ทำไมปีนี้ วันลอยกระทงเขาจุดเยอะจังอะ
เยอะ
ปีนี้จุดเยอะมากปีที่แล้วปีก่อนไม่จุดเยอะแบบเนี้ยแม่
เหรอ โอ้ อันนี้สวย โอ้ โอ้จุดนานแล้วเนี่ย
โอ้อันนี้เขาจุดจากริมน้ำปะ
ดูจากตำแหน่งก็น่าจะริมน้ำ โอ้ โอ้
โอ้ย โอ้ มาเป็นชุดเลย
หมดแล้ว